วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การิณีพีรยพัฒนราชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถพระที่นั่ง จากเรือนรับรองพิเศษ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ไปพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลิตผลทางการเกษตร และถ้วยรางวัลแก่เจ้าของนกเขาที่ชนะการแข่งขัน กับทอดพระเนตรนิทรรศการในงานวันลองกอง งานศิลปาชีพ และงานกระจูด ในงานของดีเมืองนรา ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษา อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติ ครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในวันเดียวกันนี้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายเกษม วัฒนชัย องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม อนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถพระที่นั่ง จากเรือนรับรองพิเศษ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พลเอกกนวล คุณหญิงบานชื่น จันตรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงพระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณครูกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน และความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อาทิ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะของนักเรียนชั้นอนุบาล กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมการแปรรูปส้มแขกหยี มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย เข้ามาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทำการแปรรูปส้มแขกหยี และจัดจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ โดยนำใบไม้ที่ปลูกในโรงเรียนมาเป็นวัสดุ เช่น ใบกาแฟ ใบมะม่วง และใบสัก โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมการเรียนรู้การเกษตรแบบครบวงจร การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานและการเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ เลี้ยงไข่ไก่ เลี้ยงไก่พื้นบ้าน เลี้ยงเป็ด และการเลี้ยงปลาดุก เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนตามหลักโภชนาการ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ มีพัฒนาการสมวัยเสร็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งมีนักเรียนและผู้ปกครองมารับการตรวจจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์จำนวน สี่ คน ซึ่งป่วยด้วยโรคไตวายระยะสุดท้าย โรคสมองพิการ และโรคผิวหนัง จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยทันตกรรมพระราชทาน จากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีผู้เข้ารับการขูดหินปูน ถอนฟัน และเคลือบฟลูออไรด์ จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม คน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถพระที่นั่ง ไปเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดทราย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทรงติดตามการจัดการน้ำของโรงเรียน เนื่องจากในช่วงฤดูแล้งมีน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงาน กปร และกรมชลประทาน วางท่อน้ำ เพื่อส่งน้ำไปยังโรงเรียน และก่อสร้างถังน้ำขนาด หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยเริ่มจากการดำเนินงานในงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อาทิ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งนักเรียนได้ปลูกผักสวนครัว ผลไม้ เพาะเห็ดนางฟ้า เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไข่เป็ด ได้ผลผลิตเพียงพอในการประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน การทำบัญชีครัวเรือน การส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย สอนการแปรรูปผลผลิตที่พบมากในท้องถิ่นได้แก่ แยมส้มแขก น้ำจิ้มไก่สูตรส้มแขก น้ำพริกเห็ดสามรส แหนมเห็ดนางฟ้า กิจกรรมสหกรณ์ นักเรียนได้ฝึกทำบัญชี จดบันทึกการออมเสร็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน มีประชากรเข้ารับบริการจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน โรคที่พบมากได้แก่ โรคระบบกล้ามเนื้อ โรคผิวหนัง ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชอนุเคราะห์จำนวนหนึ่งคน ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งตับ สมควรแก่เวลา จึงประทับรถพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลธารคีรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับเรือนรับรองที่พิเศษ ศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ในวันเดียวกันนั้น เวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดนราธิวาส ณ อาคารพิกุลกนก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส อนุภัทร ผ่องสนาม รายงานข่าวจาก มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขอบคุณค่ะ